เป็นจังใดพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านนุ่นดำดงนะคะ มื้อวานนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการปะทะกับทางด้านนุ่นดำดง กลางไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่สำหรับรูปแบบนะคะ อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะบ่ได้ทำการแสดงย้อนว่าสภาพอากาศบ่เป็นใจพี่น้อง มื้อวานนี้อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโอ้ยพี่น้องฝนตกแห้งนะคะ อยู่บ้านแอดมินนะคะอยู่บ้านแอดมินนี่น้ำบ่เคยท่วมจักเทียพี่น้องนะคะบ่แม่นท่วมเข้าไปในเฮือนเด้แต่ว่าท่วมตามถนนทางพี่น้องนะคะน้ำบ่เคยท่วมจักเทียบ่เคยท่วมจักปีเลยนะคะ แต่ว่ามาปีนี้คือว่าป๊าดติโทพี่น้องท่วมขึ้นมาพุ่นแหมฮอดฮอดท้องพุ่นให้พี่น้องนะคะป๊าดพี่น้องแอดมินก็บ่เคยเจอแล้วก็มื้อวานนี้ลมแห้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะทางใดฝนตกแน่กะคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะมื้อวานนี้เป็น ฝนตกที่แอดมินย่านแฮงพี่น้องนะคะ เป็นการตกเป็นการตกครั้งแรกที่แอดมินรู้สึกว่าเป็นตาย้านคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าลมนี่โอ้ยแฮงคักพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกะช่วงนี้ผู้ใดที่สิเดินทางไปไสเนาะพี่น้องเนาะนะคะอย่างนี่ล่ะศิลปินหมอร้องหมอลำนะคะก็ถือว่าเป็นอุปสรรคแฮงแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่าสิเดินทางไปเบิ่งหมอร้องหมอลำพี่น้องนะคะอย่างบางท่านบางคนเพิ่นอยู่ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เดินทางไปเบิ่งหมอร้องหมอลำนะคะฝนตกแบบนี้นี่พี่น้องก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะ คือว่าตกแบบเป็นสีขาวเลยได้พี่น้องนะคะทางก็มองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้โอ้ยเป็นตาย้านแฮงพี่น้องเนาะนะคะ นี่บ่เขาเอิ้นว่าพายุเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่ามาแรงจริง ๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ทงไฮ่ทงนาในตอนขณะนั้นนี่แอดมินก็คิดอยู่พี่น้องว่าเพิ่นสิอยู่จั่งใดเนาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ ระมัดระวังนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนก็พากันว่านี่ล่ะนะคะบ่รู้ว่ามันสิมายามใดคันมานี่คือว่ามา รวดเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันหาผู้ใดที่นี่ล่ะจำเป็นที่อีหลีที่ต้องออกไปนาเนาะพี่น้องเนาะก็พยายามอย่าสะอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นว่าเด้พี่น้องเพิ่นว่าอย่าสะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะให้ฟ้าวกลับเข้ามาเฮียนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อวานนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งกับทางด้านนุ่นดำดงได้พ้อกันเนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันนะคะหลายคนว่าหมอลำปะทะลิเกพะนะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อวานนี้นะคะ ว่ากันว่าบรรยากาศในการไลฟ์สดถือว่าคึกคักพี่น้อง อุ๋งอิ๋งกับทางด้านนุ่นดำดงสาดมุกใส่กันพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นกับพากันว่าป๊าดติโท สำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่ากะเล่นมุกได้คือกันตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นตลกได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เวลาที่เฮาได้เห็นน้องนะคะ เวลาหยอกล้อกับ เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่พี่น้องนะคะน้องกะเฮ็ดให้เฮาได้หัวได้ม่วนนำน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้พ้อกับทางด้านนุ่นดำดง หลายคนก็สิพากันว่าอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นจังใดนอน้องสิกล้าเว้าบ่นอเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งกะ คือจังว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะน้องกะกล้าเว้ากล้าเล่นกับพี่นุ่นดำดงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มีทางด้านพี่หมอนอิงนะคะค่อยอยู่เคียงข้างอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายคนก็พากันไปชื่นชมทางด้านพี่หมอนอิง เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นผู้ติดตามที่ว่ากำลังมีทัศนคติที่ดีมากๆนะคะและกะนี่ล่ะค่อยอยู่เคียงข้างอุ๋งอิ๋ง แอดมินมองว่านะคะเวลาที่อุ๋งอิ๋ง สิไปไสก็ตามพี่น้องหรือว่าหรือว่าสิตอบตอบคำถามกับทางด้านสำนักข่าวนะคะหรือว่าน้องสิไปไลฟ์สด อิหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันห้ามีพี่หมอนอิงรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งนี่สิรู้สึกมั่นใจมากเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าจะมั่นใจจะมั่นใจขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งนี่นะคะเวลาที่มีพี่หมอนอิงนะคะแล้วรู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าเราได้เห็นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านพี่หมอนอิงนะคะเพิ่นก็สิมัก เว้าให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง นะคะนั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นผู้ติดตามที่ดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะลาบันนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องสำหรับมือว่านนี้นะคะว่ากันว่าทางด้านนุ่นดำดงก็ได้มีการพูดกลางไลฟ์สดพี่น้องพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้กลางไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันอึ้งเนาะพี่น้องเนาะไม่คิดว่าทางด้านนุ่นดำดงจะพูดกับอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะคะเพิ่นก็ว่านี่ล่ะ ขอบคุณสำหรับแม่เฟิร์นขอบคุณบอสโจเยอรมนินขอบคุณกังนำคลินิกนะคะแล้วก็นี่ล่ะนะคะขอบคุณสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะที่ให้กำลังใจพันนาพี่น้องนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักเสียงของอุ๋งอิ๋งเวลาร้องเพลงพันนาพี่น้องนะคะเป็นจังใดแสดงว่าพี่นุ่นก็ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งอยู่เหมือนกัน เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะว่าสำหรับทางด้านนุ่นดงได้เว้าว่าจังใดนะคะได้พูดกับอุ๋งอิ๋งว่าอย่างไรทำไม เอฟ ซี แฟนคลับต้องอึ้งกลางไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่เฟิร์น ขอบคุณแม่เฟิร์นค่ะขอบคุณ กังนำนะคะแล้วก็ ขอบคุณน้องขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจเพราะว่า ในส่วนตัวหนูอะ ชอบฟังเสียงน้อง <laughs> ชอบเสียงน้องร้องเพลงแต่ว่าหนูว่าจะไม่ค่อยได้ดูหมอลำเป็นเป็นเรื่องเป็นราว นะคะยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นกะได้เว้าแบบนี้ออกไป เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะพากันเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นพี่น้องหลังทางด้านนุ่นดำดงได้พูดแบบนี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องมาเบิ่งกันนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะนี่ผู้นี้นะคะว่าเอ็นดูตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้าไปหาพ่อโจติดตามเธอตั้งแต่วันนั้นเลยถึงพี่นุ่นจะไม่ค่อยได้ดูน้องอุ๋งอิ๋งแต่พี่ชายพี่นุ่นติดตามหนูมาตั้งแต่วันแรกเลยนะพันนาพี่น้องนะคะ น่ารักมากค่ะเอ็นดูนางทั้งสองนะคะขอวันปิดวงเลยค่ะนะคะที่สาวน้อยทั้งสองวงประชันกันพันนาพี่น้องตาหักตาแพงพูดให้กำลังใจพี่สาวพันนาพี่น้องนะคะคำบอกคำจาตาหักหลายอีหลานะคะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะหลาคืออีหลาคือผู้ให้กำลังใจทุกคนอีหลีพนนาพี่น้องนะคะ เอาอีหลาเว้าข่อยคือไห้เก่งอีหลีลูกสาวนะคะ น้องน่ารักมากเพิ่งเจอกัน แต่น้องให้กำลังใจพี่ได้ดีมากขอบใจน้องน่ารักมากๆพนนาพี่น้อง เห็นภาพนี้แล้วปลื้มใจค่ะ ฝากพี่นุ่นด้วยนะคะนะคะ น้องอุ๋งอิงพ่อโจ น้องกับพี่นุ่นน่ารักมากจ้าพนาพี่น้อง เชื่อว่าน้องนุ่นจะได้พลังบวกจากลูกสาวอุ๋งอิง เยอะเลยพนาพี่น้องสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ได้มีการพูดให้กำลังใจสำหรับทางด้านนุ่นดำดงพี่น้องเพิ่นก็ว่า บ่ว่าพี่นุ่นสิพ้อกับอีหยังมาก็ตามนะคะกะสิมีหนูคอยอยู่เคียงข้างพี่เสมอพันนาพี่น้องนี่คือคำบอกของเด็กน้อยวัยสิบเจ็ดปีเนาะพี่น้องเนาะคิดอย่างไรก็พูดออกมาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะพี่น้องหลายคนกับพากันว่าสำหรับอุ๋งอิงนี่ขนาดพึ่งพ้อกับพี่นุ่นครั้งแรกแต่นะคะก็ได้มีการส่งกำลังใจให้พี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าน่ารักอีหลีสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลากหลายคนได้เห็นกับพากันเขามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันพี่น้องนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิงนะคะคือผู้ที่ให้กำลังใจทุกคนจริงๆบ่ว่าผู้ใดสิพ้อกับปัญหาอีหยังนะคะเวลาได้มาพ้อกับอุ๋งอิงอุ๋งอิงก็สิให้กำลังใจมักให้กำลังใจผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้ว แล้วทางด้านพี่นุ่นนะคะจะไม่รักอุ๋งอิงได้อย่างไรนะคะเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับพี่นุ่นก็ว่ามักเสียงของน้องเวลาน้องร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละพี่น้อง ทั้งพี่ทั้งน้องก็ต่างให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นภาพน่ารักถึงแม้ว่ามื้อคืนนี้นะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิยกเลิกงานนะคะย้อนสภาพฝนฟ้าอากาศที่บ่เป็นใจพี่น้องนะคะแต่นะคะ หลายคนได้มาเห็นทั้งคู่ในไลฟ์สดหลายคนก็พากันมารู้สึกดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่แหละนะคะทั้งคู่ถือว่าเป็น คนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะเวลาได้มาพ้อกันละกะนี่ละ รู้สึกได้เลยว่าทั้งคู่มีความหวังดีมีความรักต่อกันจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องนะคะกะมารอเบิงนะคะว่าสำหรับทางด้านนุ่นดำดงนะคะจะได้มาขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันไหนเนาะพี่น้องถึงมือขึ้นนี่กะบ่ได้ทำการแสดงกับว่าเป็นหยังพี่น้องนะคะกะนี่ละส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านนุ่นดำดงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะข่าวก็มาสวัสดีค่ะ